เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมติ๊กกี้แล้วนะครับอ่าในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการเปิดใช้งาน Work on LAN บน Windows กันนะครับอ่าซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็พาเพื่อนๆไปดูการใช้งาน Work on LAN นะครับ ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับอ่าในวันนี้ผมก็จะมาทำ Work on LAN บน Windows นะครับ ให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะครับอ่าสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับเมนบอร์ดที่เราใช้งานนะครับ จะต้องใช้ BIOS ที่รองรับการทำ Work on LAN ด้วยนะครับ อย่างเช่นเมนบอร์ดที่ผมจะให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ จะเป็นของ ASUS นะครับ แล้วก็ BIOS สามารถรองรับการทำ Work on LAN ได้ด้วยนะครับ ใครที่ใช้เมนบอร์ด ASUS เหมือนผมนะครับ ก็สามารถทำการตั้งค่าตามผมไปได้เลยนะครับอ่ามาที่ Advanced Mode นะครับ โดยเมนบอร์ดแต่ละรุ่นนะครับ จะตั้งค่าไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆต้องไปศึกษาตรงนี้ก่อนนะครับอ่าเลือก เอ พี เอ็ม นะครับ Power on by พี ซี ไอ อี นะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น Enable นะครับอ่าเพื่อเปิดใช้งาน Work on LAN บน BIOS ก่อนนะครับอ่าแล้วก็กลับไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ทำการกด Save ได้เลยนะครับอ่าแล้วเราก็รอคอมพิวเตอร์ของเราเปิดขึ้นมาสักครู่หนึ่งนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็ทำการตั้งค่า Work on LAN บน BIOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะต้องไปตั้งค่า Work on LAN ในส่วนของการ์ด LAN ของเราต่อนะครับ ซึ่งในตัวนี้จะอยู่บน Windows ของเรานะครับ หากใครใช้ Windows ก็ตั้งค่าในรูปแบบของ Windows ใครใช้ Linux ก็ตั้งค่าในรูปแบบของ Linux นะครับอ่าสำหรับการทำ Linux หรือว่า Proxmox อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับอ่าตอนนี้นะครับเราก็คอมพิวเตอร์ของผมก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทำการตั้งค่าการ์ด LAN ของเรากันนะครับ กดขวาที่ Start Menu นะครับ แล้วก็มาที่ Device Manager ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่การ์ด LAN ของเรานะครับ การ์ด LAN ของเพื่อนๆนะครับ จะต้องดูก่อนนะครับว่าเพื่อนๆใช้งานการ์ด LAN ตัวใดอยู่นะครับสำหรับเครื่องผมนะครับ ก็จะใช้ Realtek พี ซี ไอ อี ตัวนี้อยู่นะครับอ่าแล้วก็กดขวานะครับ แล้วก็เลือกที่ Property ได้เลยนะครับอ่ามาเลือกที่เมนู Advanced อ่าแล้วก็มาดูที่ Work on Magic Package ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนจาก Disable เป็น Enable นะครับ ใครที่เป็น Enable อยู่แล้วก็ใช้ Enable ไปเลยนะครับ กดโอเคนะครับ ต่อมาเราจะต้องทำการจดในส่วนของ Physical Address กับที่อยู่ ไอ พี ของเรานะครับสำหรับการ Fix ไอ พี ตรงนี้ผมจะไม่ได้สอนเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูคลิปอ่าในคลิปอื่นได้เลยนะครับ หรือว่าของเพื่อนท่านอื่นก็ได้นะครับ โดยคลิปนี้ผมจะไม่ Fix ไอ พี เพราะว่าในการ Fix ไอ พี ผมทำ Static จากเราเตอร์มาอยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนของ ไอ พี กับ Physical นะครับ กดขวาที่การ์ด LAN ของเรานะครับอ่า Open Network ขึ้นมานะครับ ใช้ Adapter Option อ่าแล้วก็มาที่การ์ด LAN ของเราจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดขวาแล้วก็ดูที่ Status นะครับ Detail นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น ไอ พี ที่เราใช้งานนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการจด ไอ พี ไปด้วยนะครับ พร้อมกับ Physical Address ตรงนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการ shutdown ลงไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการจดเสร็จแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับผมก็ shutdown ลงไปแล้วนะครับ อ่า อ่า ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในคอมพิวเตอร์ที่เราจะทำการ อ่า เปิดใช้งานในส่วนของ Work on LAN ในระบบ LAN ของเราได้นะครับ อ่า สำหรับเครื่องนี้นะครับที่ผมจะใช้เปิดคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะต้องทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับที่เป็น Work on LAN นะครับ ซึ่งผมใช้ Work on LAN ตัวนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดสาม นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปหาดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ อ่า เมื่อกี้นะครับผมให้เพื่อนๆทำการโจทย์ในส่วนของ Physical Address กับ ไอ พี มานะครับ อ่า ผมจะได้มาแบบนี้นะครับ ซึ่ง ไอ พี ผมใช้เมื่อกี้ก็จะเป็นจุดสิบจุดหนึ่งสามนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Physical Address นะครับ ให้เราทำการลบ อ่า ในส่วนของจุดหรือว่าขีดนะครับ บางคนได้จุดมา บางคนได้ขีดนะครับ ก็ลบออกไปเลยนะครับ ให้เหลือเพียงแค่ตัวเลขกับ อ่า ตัวอักษรเท่านั้นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทำการ add item ขึ้นมานะครับ อ่า ไอ พี ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งสาม นะครับ อ่า แล้วก็ แมค address นะครับ แล้วก็ copy มาเลยนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็น broadcast นะครับ ในการที่เราใช้งาน broadcast ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเราจะต้องใช้ network ที่เป็น network เดียวกันนะครับ ไอ พี router ตัว router เราใช้ router เดียวกันนั่นเองนะครับ ถ้าอยู่คนละ network วงแลนนะครับ ก็จะไม่สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ใครที่ดูคลิปผมในคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าผมทำการรีโมทเข้ามายังเครื่องที่อยู่ในวงแลนเดียวกันก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะใช้ตัวนี้เปิดคอมพิวเตอร์ที่เป็นเครื่อง Proxmox นะครับ อ่ะ แล้วก็ broadcast ที่เราใช้งานนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งศูนย์จุดสองห้าห้า นะครับ ในการใช้งาน network นะครับ ที่เราเห็นนะครับ ทั่วไป ถ้าเป็นจุดศูนย์ลงท้ายนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น network ของเรานะครับ แล้วก็เราจะใช้แจก ไอ พี นะ ตั้งแต่ ไอ พี จุดหนึ่งจนถึง สองห้าสี่ นะครับ แล้วก็ สองห้าห้า ตรงนี้มันจะเป็น broadcast ของ network เรานะครับ เราก็เลยจะต้องใช้ สองห้าห้า นะครับ เป็น ไอ พี สุดท้ายนะครับ อ่า แล้วก็ ไอ พี Gateway อะไรพวกนี้เราไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการปิงไปยังเครื่องที่ผมจะใช้ในการเปิดในวันนี้นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ทำการปิงไว้ยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตว่า ในการ reply นะครับ ยังกลับมาที่เครื่องเดิมนะครับ ไม่สามารถ อ่ายิงไปยังเครื่องที่เราจะเปิดได้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะเลือกคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ทำการ work up ตรงนี้นะครับ ก็คือสั่งให้เปิดเครื่องนะครับ อ่า เมื่อกดแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้เครื่องข้างล่างนะครับ ผมสังเกตว่าผมได้ยินเสียงมันดังติ๊ดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มันน่าจะเริ่มทำการเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่โพสต์ภาพกลับไปนะครับ ผมจะให้เพื่อนดู ไอ พี ตรงนี้นะครับอ่า อ่า หลังจากที่เรารอไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์ของเราก็ทำการ reply from กลับมาแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็สามารถทำการเปิดคอมพิวเตอร์ที่เป็น Work on LAN ได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอของเราสำหรับเครื่องที่เราเปิดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ อ่า เดี๋ยวสวิตช์ไปดูนะครับ ก็เปิดขึ้นมาใช้งานได้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเปิดใช้งาน Work on LAN บน Windows สิบ หรือว่า Windows สิบเอ็ด นะครับเพื่อนก็สามารถทำการตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ